วันนี้จะมาบอกเคล็ดไม่ลับผิวสวยดูอ่อนเยาว์กันค่ะ ก่อนอื่นต้องมีเดอร์แมจีเนราตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยในเรื่องของการชะลอวัยได้ดีเลยค่ะ เพราะเขามีสารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้น แล้วถ้ายิ่งทานคู่กับคอลลาเจน pure ของเดอร์แมตัวนี้อีกก็ยิ่งดีเลยค่ะ ขอมาพูดถึงเจ้าตัวจีเนราก่อนนะคะ ตัวนี้ช่วยต้านอนุมูลอิสระระดับยีน ช่วยคงความอ่อนเยาว์ทำให้ผิวพรรณเนี่ยดูกระจ่างใสกระชับและเรียบเนียนมากขึ้น และตัวนี้มีสารสกัดรวม 20 ชนิดใน 1 กล่องเลยนะคะ รสชาติคือหอมอร่อยทานง่ายนะคะ และตัวนี้เนี่ยไม่ผสมน้ำตาลไม่ทำให้อ้วนด้วยค่ะ นอกจากจะช่วยชะลอวัยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินที่กู้ผิวโทรมได้ดีเลยค่ะ และมาในส่วนของเจ้าตัวคอลลาเจนนะคะ เขาเป็นคอลลาเจน pure โมเลกุลเล็กจากเกล็ดปลานะคะทำให้ดูดซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ช่วยบำรุงกระดูกและข้อนะคะ แล้วก็บำรุงผิวผมเล็บ ช่วยกระตุ้นอิลาสตินในชั้นผิวนะคะ และยังช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเราด้วยค่ะ ใครที่อยากดูผิวดีชะลอวัยนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ จัดไปเลยค่ะ 2 ตัวนี้คู่กันบอกเลยว่าปังมาก รีบไปตามกันเลยนะคะ